หัวเสาโคกออกโอ้สวย
2-5 เอง
ไปครับกินง่ายๆครับโอเคกลับปึ้งปอกกลับมาโอ้ออกเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว ถอยไม่ทันผู้สูงวัยถอยไม่ทัน โอ้โหหัวเชียว ฝีมือครับดูเทคนิค ดูเทคนิคดูเทคนิค ยังอยู่ครับ ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ บล็อกกลับมาออกเรียบร้อยนั่งกับที่เลยออกแล้ว โอ้ หมดแรงครับนั่งกับพื้นเลย39แล้วแป๊บเดียว หัวต่อหัวเจอหัวครับนี่เท้า ออก
ลูกสุดท้ายแล้ว
โคกเรียบร้อยโอ้ หัวเจอหัวนี่ลูกหัวนี่สุดยอด
เอาก็ไปยกไปให้มันขนาดนั้นทางนั้นยังยกไม่ได้อย่างนี้เลย
เอ้า
โอเคฉันยืนเฉย
บล็อกไว้โค ป้าบโอ้สุดยอดครับโคก หัวเจอหัวครับ ตั้งหัวเอ้ยโอ้ออกเสียดายครับ ออก
ไปจังไงอย่างนี้เฮ้ย
<laughs> เอาครับพลิกเน็ตโอ้โหกลับไปตั้งแล้วกลับมาโอ้ไม่ออก
เฮ้ยมันโดนอะไร เอามานี่จะไปฟังไอ้มิง มันโดนมือไปป่ะ ของด้วยโอ้ยมืออยู่ ไม่ได้โดนไม่โดนมืออยู่หลัง 3-6 3-6 3-6 ตายตายวะ ตาย
โอ
โอ้ยเป่าไปทำอย่างนั้นโอ้โหเฮ้ย
้
เฮ้ยขอสัมผัสมือหน่อยวะเฮ้ยโอ้โห
โอ้สัมผัสมือกันหน่อยโอ้
ยิงตั้งมา 10 ปีเพิ่งได้ลูกนี้ลูกแรก
10 ปี เล่นมา10 ปี
ปัตเตอร์ปัตเตอร์ปัตเตอร์
อ้าวมาแล้วครับตั้งรับโคกกับพลิกเน็ตโอ้ยขาอ่อนนะ
เขานุ่มนวลเกิน
เขานุ่มนวลนะ
นึกว่าจะไม่มา
ไม่ นุ่มนวลเกินครับนุ่มนวลเกินมาแล้วไปยกตัวเออพลิกเน็ตโอ้นี่ครับ
โอ้ปล่อยเขาเลยให้เขาถ้าเขาชนะเราได้ ผมไม่ยอมแพ้หรอวะ ยอมชนะได้ยอมเอาเหรอ
ต่ออาจารย์ต่อแล้ว หัวหัวโอ้ยังอยู่ โอ้ยังไม่อยู่ไม่อยู่ หัวจะ
ไอ้คนวิ่งก็วิ่งไอ้คนเชียร์ก็เชียร์มัน
สนุกครับสนุกคู่นี้คู่ฮาครับคู่ฮา0-4คู่ฮาครับมาแล้วครับลูกข้ามกลับมาแล้ว โขกดูลูกโขกครับดูลูกโขกนี่เชิดไปเลย เอ้ยโขกโอ้ไม่ โอ้โห
เข้าไปเลย
ครับ นี่ลูกนี้โขกกันสะบัดเลยครับโขกกันสุดยอดเลย ฝีไม้ลายมือสูสีครับ ตั้งรับ หัวเสา บล็อกกลับไป ยังอยู่ เรียบร้อยออกมายังอยู่ครับยังอยู่โอ้ยออกไปเสียดาย อ้าว 0-0อ้าวเสิร์ฟเริ่ม 0-0 ไปแล้วมาแล้วปึ๊บหัวศกหัวเจอหัวไม่ข้ามครับ
มา สบายแล้ว
โอ้เอาโขกปัก เรียบร้อย โอ้โห
ไปติดเน็ตรับยาก
มาหัวเสา โคกโคกกลับไปเดินกลับมายังอยู่ โคกโคกโอ้โคกออกพอดี <laughs> ดูทูลูกเสิร์ฟต่อไปครับ ป่ารับข้ามมาแล้วข้ามกลับไปดอกกลับไปข้ามยังอยู่ เป๊บ ยังอยู่ตั้งรับ หัวเสา โอ้ยังอยู่ครับ ยังอยู่ อ้าวปุ๊บยังอยู่อีกโอ้โหเหนียวแน่นตั้งรับหัวเสาโคก โอ้ยังอยู่เรียบร้อยโอ้ยังอยู่อีกโอ้ย โอ้ยเติมไม่ทัน
ไม่หรอกสายยนยืนหลับ
<laughs>
สายยนยืนหลับเหรอ
เอ้ายังอยู่ครับหัวเสา โคก ออกลงพื้นได้แต้มครับ แป้งนี่ได้แต้มอีกแล้วครับเปลี่ยนเซิร์ฟ เอ้าอยู่ หัวเสา หัวเสาโคกยังอยู่ โอ้ยออก โอ้ยตั้งอยู่ ข้ามกลับมา รับไปโคกกลับไปโอ้ <laughs> ลูกถีบนี่ไม่อยู่ครับถีบ <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ้าวโอ้ยออกไปแล้วครับ <laughs> มีการขู่กันนี่ครับ ไปยิงกลับมารับตั้งรับหัวเสา โคก อ้าวกลับไปยังอยู่ อีกลูกหนึ่ง เบาๆเอาโอ้ยังอยู่ ไม่ข้ามครับ โอ้โหนำ5-6-2แล้วคู่นี้ คู่เฮคู่ฮาครับสนุก ตั้งรับมาที่หัวเสา บล็อกสวยๆโอ้ไม่ โอ้ย มาหัวเสา เช็ดหัวโอเคเรียบร้อยครับ
3-6
โคก หัวเสา โอ้ยไม่ข้าม <laughs> เสิร์ฟมาแล้วตั้งรับหัวเสาโอ้โหโขกโอ้โหโขกได้สวยมากครับ <laughs> เสิร์ฟ โอ้ยไม่ข้ามครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาฝั่งนี้ครับเสิร์ฟโยงกลับมาละตั้งรับ ขอไปที่หัวเสา หัวเสาบล็อกทีบโอ้ยไม่ข้ามโอ้เสียดาย เซตหัวเขาโขกกลับไปโขกกลับมาโขกกลับไปตั้งรับ เอาบล็อกปึ้ม โขกกลับไปโอ้เรียบร้อย <laughs> โอ้นี่ดูแชมป์ระดับประเทศ มืออาชีพทั้งนั้นนะครับนะครับอดีตเป็นเรียกว่าสุดยอดทั้งนั้นเลย แล้วนี่เห็นไหมครับตัวละหัวแต่ละโอ้โหสุดยอดละหัวนี่โป้งนี่เรียบร้อย หัว มาแรงครับเสิร์ฟแรงมาหัวเสา อ้าวโคก เบาๆโอเคปึ้งหัวเสาเช็ดโอ้ย มาแล้วครับตั้งโอ้ลูกแรงครับเสิร์ฟได้รุนแรงมากเอาบล็อกโอ้ยไม่ข้ามอีกแล้ว เปลี่ยนตัวแล้ว มาแล้ว ระดับทีมชาติลงมาอีกท่านหนึ่งแล้วครับนี่ครับอดีตนี่วอร์มใหญ่แล้วนี่มาเอาปุ๊บตั้งรับโอ้ย โอ้โห อ้าวมาหัวมานี่หัวเสา โคก อ้าวเซ็ต กลับไปเลยเปรี้ยง โอ้ยังอยู่ โอ้เรียบร้อย <laughs> มาแล้วครับตั้งรับหัวเสา ตั้งมาที่โอ้ยไม่มาครับไม่มาหัวเสา หัวเสารออยู่แล้วครับเมื่อกี้ มาใหม่ครับ มาที่หัวเสาโอ้เทเลดโอ้ยข้าม โอ้ยเรียบร้อยออกไปโอ้ คู่นี้ลูกหัวนี่ใช้ได้ทั้งคู่เลยครับ มาครับหัวเสาโคกเรียบร้อย นี่ฝีมือครับ โคกแต่ละลูกนี่ถึงแต้มนะครับ <laughs> มาแล้วเอา ทีบครับโอ้ยดีดครับ <laughs> ไม่ไปตามใจครับ ถูกปลายเท้าครับ
ข้าไปซื้อของแป๊บนึง ไปซื้อกัญชาก่อน ซื้อยาสูบ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเดี๋ยวผม เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้เราชนะป่ะเนี่ย โอ้ยมันชนะจนชินเราไม่มีอาการดีใจเลยเบื่อตะกร้อ
<laughs> ชนะจนดีใจครับ อ้าว อ้าวเสื้อแดง โอ้โหเสื้อแดงยังแรงอยู่ครับ <coughs> เรียบร้อย หัวเสาเช็ดเบาๆเอามาครับ เรียบร้อย <laughs> นี่ครับ เอามารับ 2-1มาหัวเสาเช็ดเบาๆ เรียบร้อยโอ้นี่สุดยอดได้ทำแต้ม เสื้อแดงลงใหม่ครับยังแข็งแรง
ไหวน้ำได้ น้ำมานี่ ฟังนี่ลาฟังไอ้นี่
โอเคน้ำ6 ขวดเอาศูนย์ไหมเดี๋ยว ศูนย์ไหมน้ำ6 ขวด7 ขวด8 ขวดก็ได้
เพิ่นเรียนเองเพิ่นหอยเพิ่นเรียนเพิ่น
โอเคเพิ่นเรียน2 ใน 3โอเค2 ใน 3
จักขี่กา
เอาแล้วครับมีการ
ต้องไปนั่น น้ำ6 ขวด 7 ขวด 8 ขวด
เสือบอกเจ้าเสือ
ให้มันเกินวัด เอาน้ำ8 ขวด
อ้าวได้ไปหนึ่งแต้ม
เบื่อยัง สู้เลย
เอาแล้วครับ
ผมไม่มีความรู้สึกแล้วมันชนะจนชินแล้ว
ไฟเขาวะเนี่ย
นี่ตัวยกดีๆนี่จับเนาะป๋าเนาะ
ครับ
1-0แล้วยังว่าบ่แพ้
เอาแล้วครับเช็ดหัวเบาๆโอ้ยไม่ข้ามครับ
มีใครจะซื้อตัวไหมครับ
รวมพลังรวมพลัง เออ นี่
เอารถออกมา2 ใน 3
แม่นอยู่ว่ะ แก้ได้ว่ะ
2 ใน 3
อ้าว เอากลับมาใหม่ เออนี่โอ้เรียบร้อย นี่ เอาแล้ว 4-0 นำไปแล้วครับ เอ้ยข้ามเน็ตโอ้ยพอดีสวย พอกลับไป ดีดกลับมาหัวเสา โอ้สวยยังอยู่เหนียวแน่นโคก ส้น ยังอยู่ โคกยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ โอ้ โอ้สนุกคู่นี้คู่ฮาสนุก นี่ มีเอาหน้าอกไปรับแล้ว คู่นี้คู่ฮาครับคู่โหดเอาเสิร์ฟต่อครับตั้งรับโอเคมาที่หัวเสาเอาบล็อกกลับไปเรียบร้อยโอ้สุดยอดแล้วเยี่ยม นี่ <laughs> คู่นี้ไม่เครียดครับคู่นี้เฮฮาตลอดแล้ว ดูให้สนุกต้องดูตะกร้อที่สุวรรณภูมิครับ นี่เรียกฝีไม้ลายมือไม่แพ้กันเลยครับคู่นี้ ครับเสิร์ฟ มาแล้วครับ ปั๊บบล็อกวอซับบล็อกกลับไปนงตั้งรับมาที่เสียได้เรียบร้อยโอ้ยังอยู่ว้าเดี๋ยว <laughs>
ดีใจว่าเลย
<laughs> โอ้ มาแล้วปุ๊บตั้งรับโอเคมาหัวเสาโอ้ไม่ข้ามมาเลยครับ เอ้ยไม่ปา
คือบอกครูแน่ว่าใจผู้เดียวเด้อ
<laughs> นี่โอ้โหหัวนี่หัวโหดครับ สุดยอดเลย แก้มือได้อย่างฉับพลันครับ พอทำลูกเสียปั๊บก็แก้ได้ทันทีเลยครับนี่ฝีมือไม้ลายมือไม่ได้อ้าวกลับมาแล้วโขกกลับไปด้วยนี่เรียบร้อยโอ้ โหลูกนี้สวยลูกนี้สวยครับโขกได้สวยสองลูกติดเลย โอ้โหสุดยอด <laughs> เอาแล้ว
ได้แก้หน่อยได้แก้หน่อย
โอ้โหกลับมาที่หัวเสา กลับมาใหม่ ชงมาเสียแดงบล็อกทันทีเลยโอ้เป็กเน็ตโอ้สุดยอด เฮ้ยยังอยู่โอ้ยกลับมาอีก อ้าวโอ้โอ้ ออก เอาโอ้ยโอ้ยไม่ภาษา เอ้ยโห เอายังอยู่ครับ เอาตั้งมาใหม่หัวสีแดงดูด้วยโอ้ยไม่ข้าม
พยายามตั้งว่าอย่าง
มาโขกกลับไปตั้งไหมยังหัวโขกเอา อีกลูกหนึ่ง โอ้โหยังอยู่ครับเหนียวแน่นนี่เอาคอยดู หัวยังอยู่ โอ้โหเอาโอ้ยไปแล้วไม่อยู่ โอ้ โอ้โห สุดยอดคู่นี้คู่ฮาครับ เล่นสนุกคู่นี้เล่นสนุก เชียร์สนุกแล้วงานนี้
เห็นเปิดแล้วอยากลงไว้
โต้แบบหัว เดี๋ยวนี้มันมวยอินเตอร์แล้วมันมวยวัด
มวยอินเตอร์ครับตะกร้ออินเตอร์ โอเคโอเคสมัคร
ตั้งกันบ้านนี้จะไปยาก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอาจารย์ควบคุมดีเต็มที่ครับ มาแล้วครับอาจารย์ละเออาจารย์โคกเองเป็นไงโอ้เห็นไหม
พยายามตั้งให้กันอย่าไปมั่ว
อาจารย์เทรนอย่างดีแล้วครับนะ ข้ามกลับมาแล้วตรงไปเอ้ยโอ้ยเสียดายครับ <laughs> คิดไม่ขึ้นครับ
หมูเตะกันเหรอ
มาแล้วปึ๊บตั้งรับ ตั้งมาเสื้อแดงเบาๆโอ้ยเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> จับ <laughs> นี่นักกีฬาแท้จริงครับ <laughs> เอา มารับเสิร์ฟมาแล้วตั้งรับ สวยหัวเสา โอ้ยบอกไม่ ขาไม่มีแรง <laughs> หมดแรงหมดแรง <laughs> มันเก่าแล้วครับ หัวเสา เอา กลับมาใหม่ตั้งมารับ หัวเสาหัวเช็ดไปเลยโอ้ยเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อย
เอา19
พิงเน็ตโอ้โห โอ้โห
หาเลย
เอาส่งโอ้ยเรียบร้อย
ทำว่ามันใจ
นี่โอ้โห ออก
ก็จำเป็นจะไปฝืนขายเองเพราะน้องมันเมียแล้ว ลูกที่2 3นี่มันสิเมียทันทีเลยมันจะขาเพราะอะไร
ไปรับข้ามกลับมาตั้งรับมาที่หัวเสา โคกโอ้ไม่ข้ามครับ โคกไม่ข้ามครับ มาแล้ว ตั้งมาที่หัวเสาโคก เรียบร้อยโอ้ออก โอ้ขาหมดแรงครับ speed ไม่ออกครับ speed ไม่ออก เสื้อแดงเสื้อแดง โอ้โหเรียบร้อย
เอา
โอ้ยเรียบร้อยโอ้ โอ้ เอ้ย เอ้ยไม่ครับ โอ้ โอ้
หมดเลยว่ะ
หมดแล้ว สปีดอย่างแรงครับโขกไม่ผ่าน
แกเปิดมาดีเลยนะแกเปิดสวยมากเลยนะ
เปิดมาสวยครับแต่บล็อกกลับไม่ได้ครับโอเคเอามาครับตั้งต้นไม้ มาสวยอ้าวมาแล้วปึ๊บข้ามกลับมาออก
0-0 นิวสองนะ4 เท่า เอาขาเอง
เอ้ยโอ้โหโขกโอ้เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหวันนี้สนุกครับคู่นี้สนุกคู่ห้าครับ แล้ววางแผนกันใหญ่แล้วเอามาเจ็บ เอาโขกกลับมาโอ้ยโอ้ย เอาโอ้ย ดิโอ้ เอ เอาแล้วครับเสียน <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคครับ จบเกมชนะไปอย่าง
ทีนี้เอาตัวสำรอง
บุตรเอาแล้วครับเปลี่ยนเกมใหม่ครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่ก็ทีมสุวรรณภูมิครับนี่ครับสู้กันแบบฮาๆเลยครับสนุกนี่คู่นี้สุดยอดครับสามท่านนี้เรียกว่าแชมป์ไปหนึ่งสมัยแล้วครับนี่ครับ เอาครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องคุณลำใยพระสมเด็จสวัสดีครับ